มงกุฎนันทรงเกียรติคทาเกียรติยศผ้าคลุมสายสะพายประจำตำแหน่งและก็ถ้วยรางวัลและก็
ค่ะ หมายเลขแรก
หมายเลข
ยี่สิบห้าค่ะ
คุณนาตาเลีย เพลียแคมค่ะก็ปีเป็นน้องซินดี้นะคะโคเปอร์อ๋อพี่หนุ่มยังตามมาด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ยังไม่ทิ้งกันค่ะ
เออไม่ทิ้งด็อกเตอร์นะคะ
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
โอ้ห้าท่านนี้ก็กรรมการก็หนักใจอยู่นะเพราะสิบท่านเนี่ยนะทุกคนนะครับทำหน้าที่ได้ดีที่สุดนะคะแต่จะมีใครที่จะเข้าไปต่อต้องมาลุ้นกันค่ะหมายเลขต่อไปค่ะที่เข้ารอบได้แก่หมายเลข
ใช่ค่ะ ได้ หมายเลข หมายเลขสามสิบเจ็ดค่ะ
คุณธนัชพันธ์ บูรณะบูรณาชีวาวิไลค่ะนะคุณบุ๊คโกะนะก๊อปปี้เป็นน้องซินดี้ค่ะหมายเลขต่อไปเห็นไหมคะทุกท่านโอ้โหแต่ละคนนี่ก็ใครเอ่ยใครดี
ดิฉันยังตื่นเต้นแทนเลยค่ะ
ตื่นเต้นแทนกันเหมือนเราประกวดเองเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ว่าตอนนั้นสิบคนจะเข้าห้าจะแบบรู้สึกโอ้โหหูอื้อตาลายคือไม่ได้อะไรทั้งนั้นรอฟังว่าจะประกาศหมายเลขไหนคงเช่นเดียวกันกับผู้เข้าประกวดสิบท่านในตอนนี้ว่าจะมีหมายเลขหรือชื่อตัวเองหรือไม่นะคะรอบนี้นะก็จะเป็นตัวเองขึ้นนะก็จะประกาศชื่อที่ใช้ในการประกวดเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
และท่านต่อไปที่เข้ารอบท่านที่สามได้แก่หมายเลข
หมายเลข หมายเลขอะไรคะ หมายเลข หมายเลขเก้าค่ะ
คุณสุพัฒน์กันทาทันค่ะก๊อปปี้เป็นคุณแสงเทียนค่ะเธอมาปีนี้เธอมา
เออ เธอมา
นะปีแล้วเธอกลับ
เธอกลับใช่ไหมคะ
<laughs> ปีแล้วเธอกลับปีนี้เธอมา
เธอมาด้วยการฟ้อนเทียนค่ะ
ด้วยการฟ้อนเทียนนะต้องขอบคุณเทียนอุบลนะคะที่เธอเอามานะคะ
อีกสองที่
<laughs> ส่งคืนชาวอุบลด้วยนะคะเทียนพรรษานะคะ
ใช่ค่ะ ตื่นเต้นแทนมากเลยค่ะ
ตื่นเต้นแทนค่ะ
เพราะเหลืออีกสองที่นี่
นะ อีกสองที่ที่จะก้าวไปข้างหน้านะทุกคนทำเต็มที่มากๆในค่ำคืนนี้ต้องขอบอกว่าเวทีนี้มาตรฐานจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆปีนี้ก็เป็นมาตรฐานที่เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะและอีกหนึ่งท่านที่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานนะไปในรอบห้าคนสุดท้ายค่ะได้แก่ผู้เข้าประกวดหมายเลข
ค่ะ ได้แก่ หมายเลข หมายเลขยี่สิบแปดค่ะ
คุณสุวิชาวิชาคุณค่ะเป็นคุณประภัสสรนะคะ
เออ
เออนะเนี่ยเนี่ย
เนี่ย เนี่ย
คุณประภัสสรมาแล้วปีเนี้ยปีแล้วเนี่ยตุ๊บไปกันหมดเลย
ค่ะ แสดงว่าต้องมีอะไรบางอย่าง
ต้องมีอะไรบางอย่างนะ
ค่ะ
และตั๋วใบสุดท้ายค่ะที่จะมอบให้กับผู้เข้าประกวด
ดิฉัน ดิฉันจะเป็นลมค่ะ
ที่จะ ไม่อยากประกาศนะหมายเลขต่อไปนี้เพราะว่าเหลืออีกตั้งกี่คนที่อยู่ข้างหลังนี้แต่ก็จะเป็นที่ต้องประกาศตั๋วใบสุดท้าย
ประกาศเถอะค่ะเพราะว่าจะดึกเรื่อยๆ
ค่ะเราจะตักบาตรเช้าไปพร้อมๆกันที่สนามแห่งนี้ใช่ไหมคะผู้ที่เข้ารอบท่านต่อไปห้าคนสุดท้ายนางสาวเชียงใหม่ประจำปีนางสาวเชียงใหม่ในดวงใจประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้แก่หมายเลข
หมายเลขอะไรคะ
หมายเลข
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 หมายเลขสี่สิบเก้าค่ะ
ทิพย์สุดาอู่รอดค่ะน้องซินดี้ค่ะ ปรบมือให้กับผู้เข้าประกวดที่เหลือด้วยนะคะขอบคุณทุกท่านค่ะ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราขอขยับ
เราจะไปตอบคำถามกันนะคะในรอบห้าคนสุดท้ายค่ะ มีซินดี้อวตารนะคะถึงสามร่างด้วยกันนะคะ
ค่ะ
ซินดี้ข้างล่างไม่รู้จะเป็นยังไงบ้างเพราะอวตารข้างบนนี่สามแล้วนะคะ
ค่ะ สิ่งที่เป็นอะไรบ้างคะ
รู้สึกยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวจะสอบถามเธอด้านล่างกันนะคะแต่ตอนนี้เราจะถามตาตอบคำถาม
ตอบคำถามก่อนค่ะ
ซึ่งคำถามจะมีห้าคำถาม
ค่ะ
นะที่ผู้เข้าประกวดจะต้องเลือก
อ่าจากคนนี้จากแฟนดิฉันค่ะ
ที่รักไปหาผู้เข้าประกวดอย่ามาหาพวกเราถ้ามาหาพวกเราไม่รอดในคืนนี้
ยืน อย่าเพิ่งเลือกนะคะอย่าเพิ่งเลือกนะคะหมาย